Mahindra เป็นชื่อที่คุ้นหูในวงการเกษตรทั่วโลก โดยเฉพาะในด้านรถแทรกเตอร์ที่มีคุณภาพ แข็งแรงทนทานและคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับประเทศไทย Mahindra ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรกลที่ไว้ใจได้ และสามารถใช้งานได้กับทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นนาไร่หรือสวนผสมรถแทรกเตอร์ Mahindra ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง จุดเด่นของรถแทรกเตอร์ Mahindra หนึ่งในจุดเด่นของ Mahindra คือความทนทานและประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ดินแข็งดินโคลนหรือพื้นที่ลาดชันรถแทรกเตอร์ Mahindra สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เกิดปัญหาบ่อยครั้ง เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังสูง ควบคู่กับระบบส่งกำลังที่ราบรื่นทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นในระดับเดียวกัน รุ่นยอดนิยมของ Mahindra ในประเทศไทย ในประเทศไทยรุ่นที่ได้รับความนิยมมากได้แก่ Mahindra 575D 275D และ Yuvo Series โดยเฉพาะ Mahindra 575D ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 45 แรงม้าเหมาะสำหรับงานหนักเช่นการไถพรวนหรือการลากเครื่องจักรในฟาร์มส่วนรุ่น Yuvo จะเน้นการใช้งานอเนกประสงค์มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นเช่นระบบพวงมาลัย Power Brake น้ำมันและระบบเกียร์ที่มีให้เลือกหลายระดับ ความสะดวกสบายในการใช้งาน Mahindra ให้ความสำคัญกับความสะดวกของผู้ใช้งาน จึงออกแบบห้องโดยสารให้กว้างขวาง เบาะนั่งนุ่มนั่งสบายและมีระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายแม้เป็นผู้ใช้งานใหม่ พวงมาลัยหมุนง่ายไม่ฝืนมือการเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวล และมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในขณะทำงาน ทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า การบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก อีกหนึ่งเหตุผลที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ Mahindra คือความง่ายในการดูแลรักษาอะไหล่สามารถหาได้ง่ายในประเทศไทย และมีศูนย์บริการในหลายจังหวัดทั่วประเทศ คู่มือใช้งานถูกแปลเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าใจและตรวจสอบการทำงานของเครื่องได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้บางรุ่นยังมาพร้อมกับการรับประกันนานถึง 2 ปีหรือมากกว่า ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ ความคุ้มค่าและราคาที่เข้าถึงได้ ในด้านราคา Mahindra ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรรายย่อยไปจนถึงเกษตรกรรายใหญ่ โดยเฉพาะผู้ที่มองหารถแทรกเตอร์ราคาประหยัดแต่ได้มาตรฐาน Mahindra ยังมีโปรแกรมส่งเสริมการขายเช่นการผ่อนชำระหรือดอกเบี้ยต่ำที่ช่วยให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น บทสรุป ทำไมต้อง Mahindra Mahindra ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแทรกเตอร์ธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำเกษตร ด้วยการออกแบบที่เข้าใจผู้ใช้งาน ความแข็งแรงทนทานเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้พร้อมบริการหลังการขายที่ดีทำให้ Mahindra กลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับความเชื่อถือจากเกษตรกรไทยมากขึ้นเรื่อยๆ หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์คู่ใจที่สามารถใช้งานได้จริงในระยะยาว Mahindra คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม